นี่เริ่มปรับเวลาตื่นเช้าขึ้นนอนนอนเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้น มีเวลาได้ทักทายพนักงานในยามเช้าๆบ้างนะ เพราะส่วนใหญ่ทุกทีตื่นมาเขาเขาก็ไปกันหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีใครอยู่จะได้เจอที่ตอนเย็นๆนะ วันนี้ก็ได้เห็นเขาทำงานกันขนกันยกกันนับของขึ้นรถอะไรเนี่ยนะ เห็นสินค้าอัดเต็มท้ายรถนะครับก็ขับออกไปนะครับหัวใจก็พองโตนะครับตัวแทนที่กัมพูชาก็ส่งรูปมาให้ดูทุกวันนะว่าตอนนี้ผมมีตัวแทนผมที่กัมพูชาวันหนึ่งก็ ส่งข้อความมาหาผมอยากเป็นตัวแทนนะแล้วก็ จะนัดผมมาพบ นะครับผมบอกช่วงนี้มันไม่สะดวกยิ่งมีโควิดแบบนี้ด้วยนะเราจะเจอกันเลยแล้วกันครับนะอยากจะมาพบมาคุยมาเจรจาเซ็นสัญญาขอการเป็นตัวแทนจำหน่ายบอกเอางี้ผมบอกไม่ต้องเซ็นหรอกนะครับถ้าอยากทำก็ทำไปเลยนะครับนะผม คำไหนคำนั้นนะแค่นี้แล้วกันนะถ้าคุณทำได้ดีนะแล้วโตขึ้นเรื่อยๆนะกระดาษแผ่นเดียวมันไร้ค่าแต่คำพูดของผมมันมีค่ามากวันนี้ผมทำส่งไปพม่าส่งไปมาเลเซียนะผมไม่มีสัญญาคุณเชื่อป่ะอย่างมาเลเซียเนี่ยผม ไม่ต้องคุณเคไม่ต้องคำพูดผมนี่มันยิ่งใหญ่กว่าทุกกรรมเลยเพราะว่าในบริษัทนี้ผมใหญ่ยิ่งเรื่องการส่งออกนะถ้าผมไม่ส่งก็คือไม่ส่งถ้าผมจะส่งก็ส่งนะฉะนั้น ไม่ต้องเอาหรอกกระดาษนะ เอาคำพูดผมเก็บไว้แล้วกันถ้าคุณทำได้ดีนะครับแล้วคุณตั้งใจทำแล้วคุณทำไปเถอะครับผมต้องการมีแค่รายเดียวนะครับในแต่ละประเทศไม่ต้องกลัวว่าผมจะส่งใครไปเป็นคู่แข่งคุณครับนะบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำได้ดีนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ผมไม่อยากปวดหัวนะการที่ผมส่งออกได้นะครับก็เป็นเกียรติยศของตัวเองอยู่แล้ว ว่าเป็นอาหารของไทยแต่ว่าส่งออกไปขายต่างประเทศได้ครับ วันนี้ผมมีทั้งพม่ามาเล แล้วก็กัมพูชาดังนั้นคำพูดผมอ่ะมันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากระดาษเลยนะคุณไม่ต้องกลัวเลยครับเชื่อว่าหลังจากที่ลูกค้าผมที่มาเลทำนะครับ ก็มี นักธุรกิจใหญ่จาก มาเลติดต่อมาครับ จะสั่งผมทีเดียวสามตู้คอนเทนเนอร์ผมบอกไม่ขายครับขายให้ไม่ได้ ถ้าขายให้คุณผมก็ทำลาย dealer รายแรกของผมนี่ครับนะครับ ต้องนานคุณไม่ติดต่อมานะครับเขาบอกเขาเป็นรายใหญ่ก็คุณเป็นรายใหญ่ไงแต่ว่าต้องนานคุณไม่ติดต่อมาไง ใช่ไหมแต่วันนี้รายเล็กก็ติดต่อมาก่อนไงผมก็ต้องให้เขาดิครับแล้วให้เขาแล้วก็กำลังทำได้ดีเนี่ย จนนั้นคุณรู้จักผมนะแล้วคุณเห็นอาหารผมขายดีแล้วคุณค่อยติดต่อมาเพื่อจะมาใช้ความใหญ่คุณในการไปฆ่ารายเล็กผมคงขายคุณไม่ได้ เขาก็ไม่พอใจครับ เชื่อวันหนึ่งมีลูกค้าที่หาดใหญ่สั่งผมหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะผมไม่ขาย ผมบอกเลยผมรู้แล้วว่าออเดอร์นี้นะ มันไปมาเลแน่นอน แสดงว่าลูกค้ารายนั้น ใช้คนไทยช่วยสั่ง <laughs> แต่ผมบอกว่าสั่งไปนะครับมันไม่ไปอยู่ที่หาดใหญ่เรามันเข้ามาเลแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะแล้วคนที่จะเดือดร้อนคือ dealer ผมที่มาเลนั้นผมไม่ขาย นี่คือสไตล์การทำธุรกิจของมาร์คพิทบูลครับ คือนอกจากเราเราจะต้อง เราจะมีหุ้นส่วนที่ดีแล้วเราต้องดูแลกันและกันด้วยนะครับนะ เหมือนกันวันนี้นะครับ ลูกค้าที่กัมพูชานะครับ เห็นไหมที่ผมลงโพสต์ให้ดูแชร์ให้ดูใช่ไหม เขาขายอย่างมีความสุขขายไปเถอะ นะไม่ต้องกังวลนะผมเรียกเขา brother เขาก็เรียกผม brother ทักทายมา Good morning brother โอเค how are you อะไรครับก็คุยกันนะ บอกว่าคุณทำไปเถอะนะครับ ตราบใดที่ผมยังนั่งอยู่ตรงนี้นะ จะไม่มีตัวแทนรายอื่นนอกจากคุณคนเดียว เหมือนที่พม่านะตอนนี้พม่ากำลังรบกันอีลุงตุงนางนะ บอกอยู่อยู่รบกันให้เสร็จก่อน นะอยู่ไม่ต้องซีเรียสนะตอนนี้นะนะ คุณ ครับวันนี้เขาอาจจะหยุดสั่งไประยะหนึ่งที่พม่า ผมก็บอกว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับ ไว้สถานการณ์มันสงบแล้วค่อยว่ากันใหม่ นะคุณอยากจะขายต่อก็เริ่มต้นใหม่ถ้าคุณยังไม่อยากขายแล้วก็ไม่เป็นไร นะผมไม่ชอบบังคับใครด้วยตัวเลขนะ ผมเชื่อว่าถ้าของมันดีนะมันไปได้ตัวมันเองนะ นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนดีนะ คุณได้สัญญาใจนะ ไม่ได้สัญญากระดาษอย่างผมหรอก คนอย่างผมคบใครนะ ไม่มีทำร้ายอยู่แล้วนะนะ งั้นบอกว่าเนี่ยวันนี้เขาทำเนี่ยเห็นไหมเขาส่งมาบอก ตอนนี้เขาไม่ต้องการแล้วสัญญานะ เพราะการที่เราดูแลเขาแบบ พี่น้องนะ มันดีกว่า นะ วันนี้ผมดูแลตลาดในประเทศไทยเขาดูแลตลาดให้ผมในต่างประเทศจบ ไม่จำเป็นต้องงก นะครับถ้าเขาทำดีมันก็โตไปเรื่อยเขาก็ซื้อเยอะเองนะครับแต่ไปบังคับว่าปีนี้คุณต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเขาแม่งก็ต้องมานั่งเครียดเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมครับ เดี๋ยวแม่งสั่งไปแม่งไม่มีตังค์จ่ายทำไงครับใช่ไหม งั้นก็ขายได้เขาก็ซื้อเยอะถ้าขายไม่ได้เขาจะซื้อไปทำไมเยอะแยะ <laughs> คิดง่ายๆแค่นี้แหละผมนะครับนะ วันนี้นะลูกค้าผมต่างประเทศแต่ละรายไม่มีสัญญาเลย <laughs> บอกเนี่ย you save ไว้เลยนะในข้อความที่เราคุยทางข้อความเนี่ยนะ นี่แหละคือสัญญาครับ เพราะมันมาจาก Facebook ของมาร์คพิทบูล และคำพูดของไอเนี่ยมันคือสัญญาหมดแล้วนะครับ เออ วันนี้เขาก็เลยทำธุรกิจแบบสบายแล้วไม่จะไม่ต้องเซ็นสัญญาหรอกนะ วันนี้เรา คุยกันเนี่ยมันก็มีหลักฐานอยู่แล้วคุณก็เก็บไว้ดิ ใช่ไหมว่าผมคุยกับคุณไว้ว่ายังไงพูดว่ายังไงใช่ไหม ถ้าคุณทำดีอ่ะใครไม่ไม่อยากได้ partner ดีๆใช่ไหมยกเว้นคุณเฮงซวยอ่ะ แล้ววันนี้นั่งนึกถึงนะเส้นทางเดินครับ สิบแปดปีนะครับที่ผมทำอาหารหมามา ประมาณสิบแปดปี น่าจะนะราวๆเนี่ยผมว่านะ สิบแปดสิบเก้าปีนะขึ้นปีที่สิบเก้าแล้ว ผมทำก่อนที่ผมจะมีลูกนะ คือผมมีลูกแล้วทำผมจำได้นะผมทำก่อนที่ผมจะมีลูก เพราะผมจำได้วันแรกที่ กองอาหารกองเต็มบ้านครับ แล้วลูกผมคลานต้วมเตี้ยมอยู่นะไอ้ที่ถ้าเกิดกองอาหารแม่งโค่นมาทับลูกตายทำไงวะคิดได้อย่างนั้นรีบวิ่งไปอุ้มลูกออกจากข้างๆลูกคลานเล่นข้างกองถุงอาหารครับนะ แต่ก่อนผมดีผมใช้ บ้านเป็นที่สต็อกเลยนะสต็อกสินค้ามาเลยกองแม่งในบ้านเลย <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีโกดังนะ ที่เริ่มต้นทำใหม่ๆสั่งมากองแม่งมาในบ้านเลยนะ แล้วก็ ทำได้มีลูกลูกผมก็ คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่ในบ้านนะ ไม่รู้มีรูปหรือเปล่านะนึกถึงวันเริ่มต้นของเรานะ จนทั้งวันนี้นะ ก็นั่งมองด้วยความภาคภูมิใจนะ วันนี้ผมขอบคุณมากเลยมีท่านหนึ่งครับที่ส่งข้อความมาจากจากจังหวัดเลยใช่ไหมครับ ที่ไปซื้อ เอฟ วัน มาแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับสุนัขนะแล้วก็ส่งมาให้ดูนะ ขอบพระคุณมากเลยสำหรับสำหรับความเชื่อมั่น ขอบคุณมากที่ช่วยสนับสนุนนะครับนะ ก็รู้สึกภูมิใจว่าวันนี้ที่ผมตัดสินใจถูกนะที่ ทำการตลาดแบบ ใช้ความจริงใจนะ สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นจอมเจ้าเล่ห์นะรู้ไหม ผมเป็นนักวาง strategy ใช่ไหม <laughs> ดังนั้นผมจะต้องมีทริคเยอะๆใช่ไหมครับ นะตอนทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ยต้องคิดโปรแกรมการตลาดทั้งวันนะครับเดี๋ยวก็แถมนู่นแถมนี่เดี๋ยวก็จัดกิจกรรมแคมเปญแบบนี้ทั้งปีนะครับไม่ได้หยุดเลยนะครับ นะแต่วันนี้นะมาทำธุรกิจตัวเองเนี่ยผมกลับ ไม่มีเรื่องการตลาดเลยครับ ผมใช้อย่างเดียวคือเรื่องของ service เรื่องคุณภาพ นะเรื่องความเป็นธรรม วันนี้ผมขายด้วยความเป็นธรรม ขายด้วยความจริงใจ ขายด้วยคุณภาพขายด้วยบริการนะครับ แล้วผมก็ไม่งกด้วยนะครับลูกค้าไหนงี่เง่าเงี้ยผมด่ากระเจิงหมดนะ คือผมเหนื่อยแล้วผมบอกลูกค้าเป็นพระเจ้านะไม่เถียงครับ ลูกค้าคือพระเจ้าแต่ไม่ใช่ทุกราย <laughs> บางรายมันคือซาตาน <laughs> ใช่ไหม นะครับ ไม่ผิดหรอกครับที่เขาบอกลูกค้าคือพระเจ้า ไม่ผิดคำพูดนี้นะผมยืนยันว่าไม่ผิด แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะบางรายมันคือซาตานจำแลงมาเป็นลูกค้าเรานะแล้วแม่งก็งี่เง่ากวนส้นตีน <laughs> แล้วผมก็เลือกที่จะไม่ทะเลาะด้วยนะ ผมเลือกวิธีการตัด นะถ้าเกิดมันปวดหัวนะก็ตัดทิ้งผมบอกแค่นี้ถ้าเกิดเราทำแล้วมันไม่มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะ อย่าทะเลาะกัน ตัดแม่งทิ้ง <laughs> นะเรามีลูกค้าดีๆทำแล้วมีความสุขดีกว่าลูกค้าที่แม่งงี่เง่างอแงจู้จี้จุกจิกโวยวายครับ ด่ากูทั้งตลอดเลยแม่งจะด่าอะไรกูทั้งหนาอย่าไปค้าขายนะเราด่าทำธุรกิจด้วยกันด่าทอนะครับ เราอย่าไปทำธุรกิจด้วยกันแล้วใช่ไหม มันไม่มีความสุขหรอกครับเขาคิดเสมอว่าเราเอาเปรียบเขา ฉะนั้นถ้าเขาคิดว่าเราเอาเปรียบเขา มันทำธุรกิจด้วยกันไม่ได้ แต่ถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะ อยู่กันร้อยปีก็ไม่มีปัญหาแล้วครับลูกค้าผมบางรายนะที่ว่าผมไม่เคยเจอหน้าเลยเขาทำธุรกิจผมมายี่สิบแปดสิบเก้าปีจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยไม่เคยเจอตัวกันเลยครับ เจอกันในบนโลกออนไลน์นะส่งข้อความหากัน อาจจะมีบ้างที่โทรศัพท์คุยกันบ้าง ในยามที่มันเร่งด่วนนะ แต่ไม่เคยเจอตัวตนกันนะ แต่เราทำธุรกิจด้วยกันได้นะ เพราะต่างคนต่าง ให้เกียรติซึ่งกันและกันผมไม่จำเป็นต้องส่งเซลล์ไปนั่งเฝ้าร้านค้าหรือไปนั่งไปนั่งอ้อนออเดอร์นะไม่จำเป็นแล้ววันนี้เราทำยังไงก็ได้ให้สินค้าเรา เดินนะ ร้านค้าเขาขายดีเขาสั่งเองนะมึงไม่ต้องส่งใครมาเฝ้ากูหรอก <laughs> จริงไหมของจะหมดแล้วลูกค้ามาถามเฮ้ยสินค้าจะหมดแล้วมึงยังไม่รีบสั่งเห็นไหม สั่งไป แล้วไม่ต้องส่งใครไปเฝ้าไม่ต้องเอาทองไปแจกไม่ต้องไปแถมใช่ไหมตอนนี้ร้านค้าหลายรายทำกับผมนี่คือสบายใจไม่ต้องแม่งไม่ต้องมานั่งถูกอัดออเดอร์ไม่ต้องถูกมาอัดตัวเลขใช่ไหมวันนี้ผมทำนี่จะทำไงสินค้าขายดีนั่นคือกลยุทธ์การดึงสินค้าจากร้านค้าสินค้ามันขายดี ลูกค้าซื้อแล้วสบายใจ คุณภาพดีราคาถูกใช่ไหมครับเขาก็ไปซื้อเขาก็ใช้ไปเรื่อยนะ สินค้าเฮงซวยเชียร์ให้ตายนะใช่ไหม ก็ได้ทีเดียว สินค้าเฮงซวยนะให้คุณเชียร์ให้ตายให้ร้านค้าช่วยเชียร์ให้อะไร ให้คอมมิชชั่นกับพนักงานขายนะ พอซื้อไปก็ใช้แม่งไอ้เหี้ยแพงก็แพงยังเสียคุณภาพไม่ดีมาหลังเขาก็ไม่ซื้อใช่ไหม แล้วแต่เขาจะเข็ดด้วยเนี่ยเฮ้ยอย่าไปซื้อมันนะไอ้พวกเชียร์มากๆเนี่ยแม่ง จะไม่เราคิดง่ายๆนะร้านค้าไหนที่เชียร์สินค้าตัวไหนมากๆเนี่ยจนผิดปกติเนี่ยแสดงแม่งกำไรดีมาก ใช่ไหมครับ หรือแม่งมีการอัด อัดอะไรรางวัลให้กับพนักงานขายพนักงานขายมันเชียร์ชิบหาย แต่พนักงานขายทำแบบนั้นกำลังทำร้ายร้านค้า การที่คุณเชียร์สินค้าที่คุณภาพห่วยนะ มันก็เป็นการทำลายร้านค้าใช่ไหม ดังนั้นเราต้องให้สินค้ามันขายตัวมันเอง แล้วเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีที่ผมพิสูจน์นะว่า สิบแปด สิบเก้า ปีที่ผ่านมานี่เรา มี เส้นกราฟเราเป็นแบบนี้ เส้นกราฟเราไม่ได้เหมือนโควิด <laughs> ปุ๊ด ไม่ใช่นะครับนะของเราไปแบบนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมเคยพอดกราฟเล่นๆนะ ผมเคยพอดกราฟเล่นๆนะตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำธุรกิจนะ ผมทำกราฟ ทุกปีทุกปีนะมันจะเป็นกราฟแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วผมเคยเอาเอาแบบตั้งแต่ปีแรกยันปีสุดท้ายนะพอดพอดนะ มันทะลุ เส้นกราฟไปจนเลยหน้ากระดาษไปเลยครับ นี่คือการเติบโตของเราเป็นแบบนี้ แต่จะไม่แบบนี้ แต่ในตอนที่ผมบริหารอยู่บริษัทอะไรนะ ช่วงนี้แม่งโปรโมชั่นยอดอย่างนี้พอยอดนี้ไม่มีโปรโมชั่นหล่นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม พออัดโปรโมชั่นไปเต็ม max นะเดือนต่อไปแม่งตก ตกแล้วมันก็อัดขึ้นมาใหม่ และกราฟจะเป็นแบบนี้แต่ผมวันนี้ผมบอกเลยว่า เส้นกราฟของบริษัทผมเป็นแบบนี้ โชว์ได้เลยครับว่ากราฟเป็นแบบนี้ไม่มีแล้วครับที่แบบนี้ ไปแบบนี้เรื่อยๆทุกวันนี้นั่งยืนมองน้องๆทำงานแล้วมีความสุขก็เลยหยิบเอาเครื่องดื่มชูกำลังไปให้ โดบกันหน่อยคนละขวดคนละขวดจะได้ชื่นใจ <laughs> ทีเช้าได้เดินไปถึงก็เฮ้ยวันนี้มากี่คนวะ อ่ะเอาไป นะ อ่ะคนละขวดเฮียดื่มทุกวันละ ไม่ดื่มแล้วแต่วันไหนบางทีมัน รู้สึกหงอยๆก็ได้พวกนี้มันหวานมันก็ชื่นใจผมพยายามจะหลีกเลี่ยงน้ำหวานนี่เล่าให้ฟังนะ จะได้พวกเราจะได้มีกำลังใจในสถานการณ์ในความยากลำบากมันก็ไม่ได้ลำบากทุกรายใช่ไหมครับนะในช่วงของ วิกฤตมันอาจจะเป็นโอกาสของบางคน